โย่วันนี้เพิ่งเลิกงาน ตอบพี่นุ้ยเขาหน่อยนะ ไม่ต้องเสือกทำตัวเป็นกระบอกเสียง สิ่งที่ควรทำคือมึงลุกออกมาจากเขียง เพราะมึงเก่งเห่าเก่งแต่ปากเสียง แต่มึงไม่เคยเก๋าเท่าปากกูเลยไม่อยากเถียง เลียวมึงบอกว่าเลียวควยอะไรเป็นแค่ไอ้กระจอกจะบอกว่าเลียวควยอะไรวะ ชีวิตมึงไม่มีเลียวควยอะไรเลย อย่าทะลึ่งพูดเลียวเลียวควยอะไรนะ มีอยู่ไม่กี่อย่างที่กูว่ามึง real ดีมึง real ขอทานในสภาพของ MC real เห็นแก่ตัว real ขโมย real ลับหลัง real ปากเสีย real หนี real ขบขัน มันเป็นเรื่องสนุกตลกดีนุ้ยเพราะกูยังไม่เห็น MC ขี้คุยได้เท่ามึง แล้วมึงเป็นตุ๊กกระโปรงที่กลางดีนุ้ยเพราะมึงเหน็บแนมเพื่อกระตุ้นให้ข้างไข่มึงนั่งชม แล้วกูไม่ fuck ออกกู fuck มึงไอ้ซากศพ REALRECORD หัวหน้าค่ายแม่งหน้าตบ มึงมันขี้อิจฉาเหมือนดาราทีวี มึงเลยเป็นขี้หมาในวงการ MC นุ้ยเรื่องตอแหลมึงถนัดไงเกือบโดนตีก็ตอแหลแถมึงถนัดไงนุ้ยเรื่องงอแงมึงก็หนักไงมึงจะให้ใครๆเขาสนใจมึงนักหนานุ้ยพวกกูทำ rap battle มึงเสือกมาด่าเรื่องทำเพลง แม่งไม่สอนแยกผ้าหรออันไหนเสื้อไหนกางเกงไอสัตว์